สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาชมว่านตัวหนึ่งซึ่งเป็นถือเป็นว่านสำคัญมากๆตัวหนึ่งเลย ในบรรดาว่านทั้งหลายที่อยู่ในตำราว่านเก่านะคะ เป็นตัวที่เรียกได้ว่าเทียบเท่ากับพญาว่าน หรือจะเรียกว่าพญาว่านตัวเมียก็ว่าได้ ว่านตัวนี้มีชื่อว่าว่านขอทอง หรือว่าว่านขอคำน้อย หรือว่าว่านแก้ หรือจะปัจจุบันนี้จะเรียกว่าว่านขอทองแก้ค่ะ เขาบอกกันว่าเป็นว่านที่ทรงสรรพคุณวิเศษเลิศกว่าบรรดาว่านแก้ทั้งปวง มีอิทธิฤทธิ์ในทางแก้พิษเบื่อเมาไม่ว่าจะเกิดจากเห็ดหอยหรือพันไม้ว่านยาอย่างใดๆทั้งสิ้น หรือจะเป็นพิษจากสัตว์น้ำสัตว์บกไม่เลือกว่าชนิดใด ถ้ามีอาการทำให้อาเจียนหรือท้องร่วงทำให้ตาแข็งพูดไม่ได้ความ มีอาการคลื่นเหียนเวียนมึนหัวอันเป็นการแสดงว่าถูกพิษร้ายของพืชหรือสัตว์อย่างใดอย่างหนึ่งมาว่านนี้ย่อมสามารถแก้ไขจนหายเป็นและปลอดภัยได้ทั้งสิ้น ลักษณะของเขานะคะ ระบุเอาไว้ว่าต้นเหมือนขมิ้น แต่หัวเล็ก เป็นขอสอดเกี่ยวพันกันเป็นข้อๆคล้ายกับว่านหนุมานยกทัพ คือว่านที่มีลักษณะแบบนี้ค่ะ คือรากเขาจะชี้ขึ้น คืองอลงแล้วชี้ขึ้นในลักษณะแบบเนี้ย จะมีอยู่สองตัว โดยประมาณนะคะ ไม่ไม่แน่ใจว่าจะมีมากกว่านี้ไหม ก็คือว่านขอทองแก้เนี่ยตัวหนึ่ง และอีกตัวหนึ่งก็คือว่านหนุมานยกทัพ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้ แต่ว่านหนุมานยกทัพ ตัวหัวแล้วก็ คือตัวหัวเขาจะใหญ่กว่านี้ค่ะ อันนี้ถือว่ายังไม่เต็มฟอร์มนะคะ เราขุดขึ้นมาถ่ายทำในขณะที่ว่านเขายังไม่ทันแก่จัดเต็มที่ ไม่งั้นน่ะเขาจะเขาจะสอดสอดสอดกันแบบนี้ค่ะหลายชั้นมากขึ้นมาเป็นกอใหญ่เลย ต้นและใบมีสีเขียว เนื้อในหัวมีสีเหลือง ต้นของเขาก็เหมือนกันนะคะ ถ้าปลูกลงดินจะต้นใหญ่กว่านี้ อันนี้เรามาปลูกในกระถาง คือต้นไม้ทุกชนิดนะคะ ถ้าปลูกในในกระถางอ่ะจะโตช้ากว่า แล้วก็ต้นเล็กกว่า ปลูกลงดินนะคะ ประโยชน์เป็นว่านแก้พิษเบื่อเมาจากพืชจากสัตว์และจากอาหาร แก้ลมเพลมพัด และลมปราบใช้หัวว่านนี้ฝนแล้วทาตัวจนมีอาการขนลุก และหนาวสั่นสะท้านบางทีทำให้เกิดมีอาการอาเจียนเป็นลมเปล่าๆออกมาทันที ซึ่งเป็นอาการแก้ไข้จากโรคที่เป็นนั่นเอง ถ้ายิ่งให้กินหัวว่านนี้ด้วยแล้วจะทำให้อาอาการของโรคที่เป็นนั้นหายเร็วขึ้น ยังใช้แก้บรรดาสรรพวิทยาคุณต่างๆ โดยเอาหัวว่านนี้ฝนทาตัวหรือกินหรือฝนกับน้ำแล้วใช้แป้งผสมพอกก็ได้ คนไข้หากถูกน้ำมันพราย ถ้าได้กำหัวว่านนี้ไว้ในมือจะชักดิ้นทันที พวกชาวป่าหรือชาวชนบทเขาใช้ฝานหัวว่านนี้เป็นชิ้นบางๆเล็กๆ ใส่ลงในอาหารหรือของกินที่จะกินเพื่อจะสำรวจว่ามียาเบื่อเมาปนเจืออยู่หรือเปล่า หากว่านนี้หมุนจีหรือกระตุกขึ้นขึ้นลงลงในอาหารนั้น ย่อมแสดงว่าของนั้นไม่บริสุทธิ์ มียาเบื่อเมาเจือปนอยู่ด้วยเสียแล้ว ถ้าเอาหัวว่านฝนใส่น้ำหรือต้มแกง แล้วให้คนถูกเสน่หยาแฝดที่มีอาการง่วงซึมเศร้าหรือมีอาการตาปรือกิน จะทำให้ผู้นั้นนอนหลับไปในเวลากินว่านนี้เข้าไปมินาน เมื่อตื่นจากนอนหลับแล้วก็จะรู้สึกตนหายจากอาการที่ถูกเสน่ห์นั้น กลับเป็นคนปกติดีๆ เพราะการรักษาของว่านนี้ ว่านนี้เป็นของหายได้ยากมีอยู่ทางฝั่งแม่น้ำโขงในหมู่พวกขาละแด ขาขัดและทางไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี ในหมู่พวกกะเหรี่ยงและละว้า หากใครเอาว่านนี้มาปลูกเลี้ยงไว้ได้เหมือนได้ลาภอันประเสริฐ เพราะสรรพคุณของว่านนี้มีมากนั่นเอง การปลูกใช้ดินปนทรายผสมด้วยกระเบื้องเผาทุบให้แหลกละเอียด เมื่อเอาหัวว่านลงฝังในดินแล้ว ให้เหลือหัวว่านโผล่สักเล็กน้อยอย่ากดดินให้แห้ง น้ำที่จะรดเสกด้วยคาถานโมพุทธยะสามครั้งก่อนจึงรด แต่รดแค่พอเปียกทั่วเท่านั้นอย่าให้แฉะ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดว่านดีมากๆตัวหนึ่ง เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นแง่งที่เขาเพิ่งเกิดขนาดแค่ไหนเนี่ย คือโดยปกติธรรมชาติถ้าเป็นขมิ้นธรรมดาเขาก็จะแทงลงดินไปเรื่อยๆ หรืออย่างมากก็ออกด้านข้างเหมือนอย่างพวก เอ่อ ว่านชักมดลูกหรือว่านขมิ้นหรือขมิ้นขาวอะไรต่างๆเนาะ แต่อันเนี้ยลักษณะเฉพาะของเขาคือพอเขาลงไปนิดนึงแล้วเขาจะขึ้นมาอีก นี่แหละค่ะ จึงเป็นที่มาของคำว่าว่านขอ ก็เอามาให้ดูลักษณะของเขา ถ้าเขาเต็มฟอร์มเนี่ย เดี๋ยวพอ พอเกิดไปอย่างเงี้ย เขาก็อันนี้ก็ขึ้นต้นแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะเหมือนงอกซ้อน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 กันไปเรื่อยไม่รู้จักจบ คือทุกรากที่เขาขึ้นมาเนี่ย เพื่อที่จะงอกเป็นต้น นั่นเองนะคะ เป็นลักษณะเฉพาะเลย อันนี้ถ้าลงดินอ่ะ เป็นเขาจะใหญ่กว่านี้ เป็นไม้กลุ่มขมิ้นที่ที่ก็ไม่ได้เล็กขนาดนี้นะคะ ก็เลยเอามาให้ดู เพราะเราคิดว่าเป็นว่านตัวหนึ่งที่น่าจะมีเก็บเอาไว้เลย แล้วก็ขาดแคลนขึ้นเรื่อยๆ และข้อดีอย่างหนึ่งของว่านตัวนี้ก็คือ ดูลักษณะง่ายมากค่ะ ว่านตัวอื่นไม่ได้มีลักษณะแบบนี้นะคะ ยกเว้นตัวเดียวก็คือหนุมานยกทัพที่ได้พูดกันไปแล้ว เพราะฉะนั้นนะต่อให้คนที่ไม่ได้มีความชำนาญอะไรเนี่ย ก็สามารถที่จะดูว่านตัวนี้ออกได้นะคะ เวลาที่เราเอาไปปลูกเนี่ย ถ้าเราอยากได้หัวเยอะๆ เราก็แบ่งบิเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลยนะคะ แล้วก็เอาลงปลูกขยายเอาไว้เลย ยังไงก็ได้ใช้แน่ค่ะ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าคนทุกวันเนี้ยทำอะไรใส่กันบ้าง ก็ถือว่าป้องกันไว้นะคะ ป้องไม่ได้ ป้องกันไม่ได้ก็แก้ไขด้วยวิธีนี้ ก็เป็นหนึ่งในวิธีทางเลือกที่คนเมื่อก่อน หรือว่าพวกชาวเขาต่างๆ เขาจะหวงกันหนักหนาเนาะ ไม่ ไม่ยอมเปิดเผยทั้งตัวพันไม้แล้วก็ตัวสรรพคุณ ก็เลยเอามาฝากไว้เล่าสู่กันฟังนะคะ ว่านขอหรือว่านแก้ หรือว่านขอทองแก้นั่นเอง วรากรสมุนไพรก็ขอฝากเรื่องของสมุนไพรที่มีสรรพคุณดีเลิศมากๆต้นหนึ่งเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ชอบอย่าลืมกดไลค์ ใช่อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะเป็นกำลังใจ และไม่พลาดการติดตามรับชมช่องของเราต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ